ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสร้างแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ คือไม่มีเกล็ดไหลตามคำขอด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำตามสัญญาที่เราให้ไว้นะคะ ว่าจะทำให้ดูค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ วิธีการสร้าง เราจะสร้างตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะคะ ดูวิธีการ ตัวนี้เราจะไม่ คือการปรับไหล่เราจะปรับในตัวเลยค่ะ ค่ะ เราเข้าเริ่มแรกเลยนะคะ เราจะเข้าจากริมกระดาษสิบเซนสิบเซนตลอดแนวเลยค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วเราก็จะมาหายาวหน้าค่ะ ยาวหน้าตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามสิบสี่เซนค่ะ สามสิบสี่ สามสิบสี่ ตีตรงเลยค่ะ สามสิบสี่ เราแบ่งครึ่ง เป็นได้สิบเจ็ดนะคะ เป็นเส้นอกค่ะ เราตีตรงอีกค่ะ ตรงนี้เราได้สิบเจ็ดแล้วเราแบ่งครึ่ง เราแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ สิบเจ็ดแบ่งครึ่งก็เป็นแปดครึ่งค่ะ ค่ะ เราได้แล้วเราจะมาหาเส้นสะโพกใหญ่ค่ะ สะโพกเล็กสะโพกใหญ่ เราได้ยี่สิบเซนแบ่งครึ่งเป็นเส้นสะโพกเล็ก ค่ะ พอเราได้แล้วเราตีเลยค่ะ ค่ะ นี่เราจะได้แล้วนะคะ คือเส้นที่เราได้ตรงนี้คือเส้นคอ นี่เส้นบ่า นี่เส้นอก เส้นเอวค่ะ เส้นสะโพกเล็ก ตัวนี้สะโพกใหญ่ เราจะขึ้นคอสามเซนครึ่ง คือกดเลยนะคะ ที่เราหารได้ ตัวนี้เราไม่ต้องหารเลยค่ะ คือกดเราขึ้นเลยสามเซนครึ่ง คอเข้าหกเซนครึ่ง ขึ้นเจ็ดเซนค่ะ ไหล่ สามสิบสี่เซนเราหารสองก็ได้สิบเจ็ดนะคะตีเลยค่ะ ตัวนี้จะไม่มีคนขอมาว่าจะไม่ให้ขอมีเกล็ดบ่าค่ะเราก็จะสร้างเลยค่ะรอบอก รอบอกเราบวกแปดนะคะตัวนี้เราเลือกบวกหลวมแปดถึงเราจะบวกคู่นะคะตัวนี้ถ้าเป็นเสื้อหลวมแบะแปดค่ะแล้วก็สิบแล้วก็สิบสองสิบสี่ได้เลยค่ะการบวก ช่วงสะโพกค่ะเราบวกเหมือนกัน ชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังหนึ่งเซนเราบวกแล้ว เราตีเลยค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะของชิ้นหน้าเราก็จะมาดูชิ้นหลังกันต่อค่ะ ชิ้นหลังเราจะมาหายาวหลังนะคะยาวหลังถ้าเราไม่ได้หาของลูกค้ามาเราทำเกณฑ์นี้ได้เลยค่ะเราขึ้นจากจุดนี้ค่ะจุดนี้ขึ้นไปหกถึงเจ็ดเซนได้เลยค่ะตัวนี้เราเอาขึ้นประมาณเจ็ดเซนนะคะ เจ็ดเซน เราสร้างได้เลยค่ะเจ็ดเซน พอเข้าเจ็ดเซนขึ้น สองจุดหนึ่ง เข้าเจ็ดเซนเหมือนกันนะคะขึ้น สองจุดหนึ่ง บาหลัง เราได้สิบหกค่ะ เราตีตรงขึ้นเลยค่ะตีตรงขึ้นไป เราจะหาค่ะตรงจุดนี้ที่เราขึ้น เราทำได้เลยค่ะเจ็ดเซน ตัวนี้เราไม่ต้องปรับไหล่เลยค่ะเราขึ้นตรงจุดนี้แล้วขึ้นจากจุดเจ็ดเซนเนี่ยค่ะ ขึ้นไปอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สี่เซนค่ะสี่เซนได้เลยขึ้นตรงนี้สี่เซนคือเราใช้เส้นนี้เลยค่ะเป็นเส้นเส้นไหล่เส้นปรับไหล่ได้เลยไหล่เราอยู่ในเกณฑ์สิบเก้าเซนเอ้สิบโทษทีค่ะสิบเจ็ดเซนเราตีมาเลยค่ะตีมาตรงจุดนี้ได้เลย เราจะดูรอบอกกันต่อค่ะ อกจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณยี่สิบสามลบหนึ่งก็เป็นยี่สิบสอง ชิ้นหลังเล็กกว่าชิ้นหลังชิ้นหน้าหนึ่งเซน ค่ะพอเราได้แล้วตีตรงเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะมาดูกันต่อ เราตัดชายออกก่อนค่ะความยาวเราจะอยู่ในเกณฑ์ช่วงสะโพก ค่ะตัวนี้ การทำนะคะบ่าหน้า เราได้สิบห้าค่ะเราตรงจุดนี้เลย ตัวนี้ ขอมาว่าไม่มีเกล็ดไหล่ช่วงรักแร้ค่ะรักแร้เราลงสองเซน ของชิ้นหน้านะคะ เราวาดเลยค่ะเราวาดตรงมาจุดนี้ แล้วเราก็วาดรักแร้โค้งมาเลยค่ะ ที่หลังเหมือนกันเราลงสองเซน ช่วงบ่าค่ะบ่าหลังถ้าคนอ้วนเราจะออกจุดห้านะคะตรงจุดนี้จุดบ่าหลังแต่ถ้าคนผอมเราจะเข้าตรงเส้นนี้ได้เลยค่ะ นี่ถ้าคนอ้วนเราออกจุดห้าเราก็วาดมาตรงจุดห้านี่เลยค่ะ แล้วเราก็วาดโค้งมาเลย ค่ะเราได้แล้วตัวนี้ถ้าคอ เราจะทำปิดเกล็ดใต้อกขอเป็นเกล็ดใต้อก คอตัวนี้เป็นคอปาดนะคะค่ะเราจะมาหากันก่อนเราจะเอาช่วง ไหล่ต่อไหล่มาชนกันก่อนค่ะ ค่ะเราได้แล้วตรงจุดนี้ เราเอาไหล่ต่อไหล่มาชนกันนะคะ เราจะมาวาดคอตัวนี้เราจะทำคอแบบง่ายๆให้ดูเป็นคอปาดนะคะคอห่างออก ห้าเซนคอหลังอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนครึ่งถึงสามเซนนะคะเราวาดคอหลังเลยค่ะวาดเลยค่ะ คอหน้า เป็นคอปาดเราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สี่เซนถึงห้าเซนได้นะคะตัวนี้เราเอาห้าเซนค่ะพอได้แล้วเราก็วาดเลยค่ะวาดเป็นปาดมาได้เลยค่ะโค้งมาเลย ตรงจุดนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเราได้แล้ว ตัวนี้เราลงสี่ถึงห้าเซน ต้องการคือการมีเกล็ดใต้อกแต่ไม่มีเกล็ดเกล็ดบ่าคือเราตรงนี้เราต้องช่วยค่ะต้องปิดเกล็ดคอช่วย คอห่าง อกห่างค่ะ สิบแปดเซนหารสองก็ได้เท่ากับเก้า เราปิดคอช่วยก่อนค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเซนถึงครึ่งเซนก็ได้ค่ะหนึ่งเซน เราจะมาปิดเกล็ดคอก่อนค่ะ แล้วเราก็จะมาเปิดช่วงใต้อก เกล็ดใต้อกตัวนี้จะได้หน่อยเดียวค่ะเพราะว่าตัวนี้ไม่มีเกล็ดบ่า การสร้างเกล็ดใต้อกเราจะลงอยู่ในเกณฑ์จากจุดอกอยู่ในเกณฑ์ เจ็ดถึงแปด เซนนะคะลงมา เจ็ดถึงแปด เซนเราตีเลยค่ะติดตีมาที่ อกค่ะตี ค่ะพอได้แล้วเราตัดเลยค่ะ เราตัดแยกเรียบ ค่ะเนี่ยค่ะเราก็จะตีให้แยกเรียบอย่างนี้ค่ะ นี่ก็จะได้เป็นเกล็ดใต้อกเหมือนกัน ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะปิดเกล็ดค่ะ ปิดเกล็ดอันเนี้ย ปิดเกล็ด ปิดเกล็ดแล้วเราจะวาดนะคะ เอวเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเซน ตัวนี้จะเป็นตัวปล่อย เราวาดเลยค่ะ วาดตรงจุดนี้มา โค้งๆหน่อยค่ะ มาที่เส้นสะโพก ค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ คือเกล็ดใต้อก เราจะลงมาค่ะ การวาดเกล็ด ห่างออกมา สี่ถึงห้า เซนนะคะ จากจุดนี้ จากจุดยอดอก เราเราวาดเกล็ดใหม่ค่ะ ตีเป็นเกล็ดใหม่ เนี่ยค่ะ เราได้แล้ว เราก็จะเย็บเกล็ดนี้ ช่วงสะโพกล่าง เราจะขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเซนค่ะ เราวาดเลยค่ะ วาดโค้ง ชิ้นหลังด้วยค่ะ ชิ้นหลังเข้าหนึ่งเซน เราวาดเลยค่ะ โค้งมาที่เส้นสะโพก ชายขึ้นหนึ่งเซน โค้งเลยค่ะ นี่ค่ะ คือแพทเทิร์น ที่เราทำคือเป็นคอปาดนะคะ คอปาดตัวนี้ที่เราปิดแล้วเราก็จะวาดคอใหม่ให้สวยค่ะ ตัวนี้ แต่ถ้าเราทำจริงๆเราโค้งไม้บรรทัดได้เลยก็ได้นะคะ คือถ้าเราไม่ต้องการใช้ ใช้บรรทัดนกแก้วค่ะ เนี่ยเราใช้โค้งเป็นคอปาดอย่างนี้ก็ได้เลยค่ะ แต่ก็ทำก็สวยดี ค่ะ เนี่ยค่ะ คือนี่เราได้แล้ว ชิ้นหน้าเราทบหน้า ค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะ คือการสร้างแพทเทิร์น ไม่ต้องปิดบ่าไหล่ ปิดเกล็ดไหล่ เรามีแยกใต้อก เป็นเป็นเกล็ดใต้อกค่ะ เราต้องปิดเกล็ดคอก่อน จะเป็นเสื้อตัวปล่อยธรรมดา ค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ตัดใส่ได้เลยค่ะ การทำ เพราะว่าการทำเราทำมาแล้ว แบบนี้คือการใช้ได้ค่ะ ที่เราเคยทำมาตลอดการตัดการสร้าง ค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ